Happy New Year! Yes! หลังจากที่ผ่านพ้นมานาน และ
มึงรู้ไหมว่ากูจะเอาออก
สุด
ติ๊กต็อก
โอ้โห เดี๋ยวฟังนั่นก็มี เฮ้ยพี่ ด้านหลัง
เออใช่ป่ะ
เข้าบ้าน เที่ยงคืนแล้ว Happy New Year Yes!
เอาอีกเหอะ ฟังนี่โคตรดีอะ
น่าจะหมดแล้วแหละ เที่ยงคืนห้านาที
ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบ ปิดไฟตัวหนึ่ง
ยังเลย
ยังก็ยังไม่จบ มั้ง
เฮ้ย
หรือว่าจบแล้ว
เที่ยงคืนหก จบแล้วแม่นบ่
กูอยากเอาต้นกล้วยออกไปเด้
เฮ้ย
ไอ้สัส แล้วกูพลาดอ่ะ
อืมถ่ายมาแล้วสามนาที โอ้ มีอีกบ่
ไม่รู้ นั่นอะไร กระสือเหรอ โหม
โหมไฟ
ฉี
เดี๋ยวก่อนนะ นี่บ่แม่นเทศกาลลอยนี่
เพิ่นอยากเอาความทุกข์ความ
เดี๋ยวก่อนนะ นั่นร้อนหรืออิหยัง
นั่นโคมไฟ
โคมไฟ มันคือลอยตอนนี้อ่ะ
อ๋อหนึ่งไม่รู้หรอเพิ่นก็ลอยโคมไฟในวันปีใหม่ผมดอก
เออ
แต่กูไม่รู้ว่ามันจะไปตกไหน
แต่ว่ามันคือมีเพียงแค่อันเดียว
หนึ่ง ถ้าปีกระสือมันอีออกมาตอนไหนมันก็ บ่ย้านถึกประทัดกันหรือ
เออ แต่ว่าเหมือนเห็นมันแบบ เหมือนชัดเจนขึ้น
หนึ่งนี่โคมลอย
นั่น โคมสีแดง เถอะ ไผมันจุดประทัดเล่นแถวนี้วะ